สวัสดีครับพี่น้อง YouTube ทุกท่านติดอกในใส่ชุดแบทแมนแล้วก็ขับรถคันนี้สีดำคือรปภเนี่ยเขาจะถามเลยว่าใช่เทสลาปีกนกไหมครับแต่ว่ามันไม่ได้จบแค่ที่ความแพงคือมันต้องจบที่ว่าคุณใช้เป็นหรือเปล่าต้องเรียกว่างานปั้นงานสร้างเลยนะครับ
ช่วงนี้เป็นไรพี่
คุณยังไม่เห็นกล้ามผมอีกเหรอสวัสดีครับพี่น้อง YouTube ทุกท่านโอ้โหติดอกติดอก
ทำไมมันมาเป็นอย่างนี้
แบบติดอกใน ช่วงนี้ก็ต้องเรียกว่าไปยิงปืนใช่ไหมพอเราไปยิงปืนเสร็จเราก็รู้สึกว่าเราไม่ค่อยแข็งแรงเราก็เลยแบบเฮ้ยออกกำลังกายเพิ่มหน่อยก็ต้องเริ่มจากขาก่อนใช่ไหมขา เพราะมันต้องใช้ในการ sprint แล้วก็แขนนะฮะไว้ใช้ในการกดปืนนะครับตอนนี้ก็ออกกำลังมาได้1ครั้งแล้ว
ไม่ใช่หลายเดือนแล้ว
ผมก็อยู่ในตารางที่เรียกว่า1ครั้งต่อ1เซต
<laughs> อย่าเรียกออก
1 เซตต่อ1วัน <laughs> เชี่ยเมื่อยมากปวดไปหมดนะครับโอ้โหช่องบริการที่2นี้วันนี้เดือดจริงๆเดือดจริงๆกับ Aventador The Batmobile นี่นะอันนี้คือ Batmobile ของจริงคือคนชอบพูดว่าเอ้ย Aventador เนี่ยเป็นแบบรถแบทแมนต้องสีอย่างนี้ถึงจะเป็นรถแบทแมนที่ตอนนั้นคนเขาเรียกว่าเป็นรถแบทแมนกันเพราะว่ามันมีชาวต่างชาติคนหนึ่งเขาใส่ชุดแบทแมนแล้วก็ขับรถคันนี้สีดำแล้วเหมือนแบบออกไปแบบวันฮาโลวีนหรือวันปีใหม่หรืออะไรสักอย่างเนี่ยแล้วก็ไปให้ขนมเด็กๆนะครับก็น่ารักดีมันก็เลยติดตากันมาเนาะทั้งนั้นนี่จริงๆ Aventador ไม่เคยไปอยู่ในหนังแบทแมนนะแต่อันนี้น่าจะเป็น wrap ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะ wrap ไหม wrap นี่เป็น wrap มา wrap ดำด้านนะครับต้องบอกว่าเจ้าของรถคันนี้เนี่ยดำด้านทั้งบ้านนะก็ตั้งแต่เห็นมาก็ Rolls Royce ใช่ไหมครับแล้วก็เป็น G-Wagon 63 แล้วก็มาเป็น Aventador คันนี้นะครับก็เรียกว่ามี character วันนี้ก็เอาเข้ามารถจอดนานนะมาบูรณะหน่อย service เบื้องต้นพื้นฐานนะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะตรวจเช็คสภาพแบตเตอรี่ของเหลวแล้วก็ในเรื่องของความเรียบร้อยทุกอย่างนะครับสำหรับรถพวกนี้ก็คือไม่ดูแลเลยไม่ได้ถ้าไม่ดูแลเลยเดี๋ยวคุณจะเรียกว่าเสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายนะก็ต้องคอยหมั่นดูแลไว้ต้องบอกเลยว่ารถ Aventador เนี่ยนะผมนั่งอย่างนี้ได้ไหมร้อนเราไม่ได้มาห้องนี้กันนานแล้วนะเนี่ยคุณเอามุมนี้เลยอ้าวเฮียปิดใส่เฉยคุณ มุมนี้เลยคุณมุมนี้เลยผมอยากพูดเรื่อง Aventador Aventador เนี่ยคือต้องบอกว่าอย่างนี้จริงๆแล้วเนี่ยเป็นรถที่น่าเล่นมากในบ้านเราเพราะอะไรรู้ไหมคือ Aventador เนี่ยที่ต่างประเทศนะครับราคายังสูงอยู่นะยังสูงมากอยู่นะครับแต่กลับเป็นว่าเมืองไทยบ้านเราเนี่ยสามารถซื้อขายกันได้ในราคาไม่ถึง20 ล้านเนื่องจากเหตุผลในเรื่องข่าวของอะไรรู้ป่ะ DSI ด้วยใช่ไหมคือก็พูดเลยแล้วกันทุกคนเขาก็รู้กันหมดนะคือมันมีเรื่องของ DSI ใช่ไหมครับที่เป็นตัวแทนนำเข้าก่อนหน้านี้นะปัจจุบันเป็น Renaissance Motor นะครับประเทศไทยก็พอมีปัญหาเนี่ยก็ทำให้รถเนี่ยมีความหวาดกลัวในการซื้อหากันเดี๋ยวซื้อไปโอนไม่ได้เดี๋ยวติด DSI หรือเปล่าเดี๋ยวนั่นนี่นี่อย่างเงี้ยก็ ครั้งหนึ่งเคยลงมาถูกแบบ 16-17 ล้านแล้วพอเหมือนเรื่องคดี DSI เริ่มซาซาไปเริ่มเคลียร์กันได้ นะเริ่มไปแบบขอศาลปกครองให้ความนู่นความนี่ก็เริ่มกลับมาราคาแพงอีกครั้งหนึ่งแต่จริงๆสำหรับผมนะ Aventador เนี่ยถ้าเปรียบเทียบเป็น ratio บาทต่อดอลลาร์แล้วก็คูณภาษีอะไรแล้วเนี่ยสำหรับเรานะเราคิดว่า Aventador มันคือรถคันละ30 ล้านนะเมืองไทยนะน่าจะอยู่ประมาณสักเลขคือถ้า20ก็ปลายอะนะคือคุณดูง่ายๆว่าวันนี้ Aventador ที่เมืองนอกเนี่ยนะครับต่อให้เป็นปีเก่านะราคาเนี่ยสูสีหรือแพงกว่า 720S แต่เมืองไทยเนี่ยเรียกว่าขายหนีตายกัน ถ้ามีโอกาสแล้วแบบอยากครอบครองเนี่ยผมว่าแล้วเราได้รถคันที่มีเอกสารที่ครบถ้วนนะครับในเรื่องของ DSI เอยอะไรเอยพวกนี้เนี่ยผมก็แนะนำว่าน่าเล่นนะเป็น 1 เป็น V12 NA คันสุดท้ายนะครับที่จะเป็น last generation ของ Lamborghini V12 ที่ไม่มีไฮบริดเพราะว่าตัวใหม่เป็น Revuelto นะมีไฮบริดแล้วนะครับก็ตัวผมเองผมไม่มีโอกาสนะก็คิดว่าเร็วๆนี้เนาะ เร็วๆนี้ ก็คง ได้แต่มองต่อไป คือผมเคยคิดจะไปเอารถเราที่เรามีอยู่ไปแลกเป็นเงินดาวกับอะไรอย่างเงี้ยคิดไปคิดมาเกือบได้ละแต่ลืมไปว่ารถเราที่เรามีอยู่เนี่ยยังติดผ่อนอยู่ เสือกไปคิดเป็นราคาว่าเฮ้ยไปแลกกับเขาอย่างงี้อะไรอย่างเงี้ยไปอ้าวอ๋อของกูยังผ่อนไม่หมดเลยเป็นหนึ่งคันที่น่าสนใจนะครับสำหรับAventador นะ Aventador เนี่ยถ้าใครมีโอกาสเนี่ยหาไว้เถอะหาไว้เถอะดีจริงๆนะครับราคาตอนนี้โหคุณดูเดี๋ยวมันแบบสูสี Huracan อะใช่ป่ะ แม่งแบบน่าใช้อ่ะผมแม่งแบบอยากได้มากอ่ะนะพูดตรงๆเลยอ่ะไหนๆหมอเขาชอบรถสีดำด้านแล้วฝากหมออีกคันได้ไหมฝากคันนี้ไปหน่อยได้ไหมคันนี้ปลดประจำการแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะไปซื้อ Tesla Plaid รถคันนี้ภรรยาใช้งานนะครับต้องเรียกว่าหวานเจี๊ยบนะวิ่งน้อยแล้วก็ Model X เนี่ยผมบอกเลยว่าจอด supercar ได้ทุกที่นะครับถ้าเกิดว่าสนใจคันนี้ผมขายนะครับต้องบอกเลยว่าออกใหม่ๆนี่เกือบ10 ล้านขายแบบลดครึ่งราคาสนใจติดต่อมาให้ล้อให้อะไรไปหมดเลยทะเบียนไม่ต้องถาม
อ๋อให้แน่นอน
ทะเบียนไม่ต้องถาม
ให้แน่นอน
ทะเบียนไม่ใช่ชื่อผม
อ๋อ
ผมยืมเขามาใส่ขายไม่ได้
อันนี้ให้ความรู้เลยพี่
ครับ
ทำไมคันนี้มันถึงจอด supercar ได้
ก็เพราะว่าผมใช้ความคิดโง่ๆนะมันเพราะว่ามันคงแพงอ่ะมันเป็นรถราคาที่ค่อนข้างสูงอ่ะคือรปภเนี่ยเขาจะถามเลยว่าใช่เทสลาปีกนกไหมครับบางทีก็ต้องเปิดโชว์ด้วยนะ จริงๆจริงๆเขาไม่เชื่อเพราะมันเป็นคล้ายๆโมเดล Y แต่จริงๆมันคันใหญ่กว่าเยอะถ้าตามต่างประเทศอะจริงๆต้องบอกว่ารถอันเนี้ยเป็นรถที่ rate สูงกว่า Cayenne อีกเพราะว่ามันแพงกว่า Cayenne ที่เมืองนอกคันหนึ่งก็เอาง่ายๆราคา MSRP แม่งสูงกว่า Cayenne อะนึกออกไหมอ้าวแล้วเราจะมาตรงนี้กันทำไมเนี่ยก็คันเดิมนี่โอเคอ่ะรถของเสี่ยอาร์ตนะฮะก็กำลัง บรรเลงอยู่นะครับ ชิ้นสุดท้ายละนะครับ รับรถพรุ่งนี้แล้วก็ถ้าอย่างนั้นต้องเรียกติดกระจกหน้าใหม่ก็นี่อันนี้คือไปออกทริปมาเนี่ยคุณดูดิ นี่คือติดปุ๊บแล้วไปออกทริปเลย นี่เป็นไง เห็นป่าวะอันนี้เห็นป่ะนี่ save หิน 1 save หินที่ 2 save หินที่ 3 3 เม็ดอ่ะ4นี่อันนี้4 4 เม็ด4 เม็ดเนี่ยคุณดูว่า save หินมาเนี่ย1เม็ดเห็นป่ะนี่2ใช่ไหม3 4นี่ทริปเดียวนะ เปลี่ยนเลย คือบอกเลยว่า อย่างที่บอกฟิล์มกระจกหน้า มันคล้ายๆ ฟิล์มโทรศัพท์ใช้งานปุ๊บมันเห็นผลเลยนะ แล้วก็หน้าที่ของมันคือการป้องกันหินใช่ไหมมันก็ได้ทำหน้าที่ของมันแล้ว คุณก็ต้องเปลี่ยนแล้ว คุณจะไปทนใช้มันแบบต่อไปอย่างนี้มันก็ไม่ได้อะใช่ไหมมันก็คิดซะว่าไม่ต้องเสียตังค่ากระจกหลายแสนใช่ไหมกับติดฟิล์มแบบหลักพัน มันก็ต้องแบบถัวๆกันนิดนึง แต่คุณจะหวังให้มันแบบติดไปแล้วแม่งไม่มีรอยแม่งอะไรเลยอย่างเงี้ยแม่งเป็นไปไม่ได้อ่ะคนถามกันเยอะนะครับ เรื่องทำไมต้อง weight รถแล้วทำไมต้องติดตั้งแล้วทำไมแบบติดตั้งที่นี่ตั้งศูนย์ที่นี่มันดีกว่าที่อื่นจริงเหรอ ก็มาดูสิว่าเวลาไข KW แล้วเราต้องทำอะไรกันบ้างนะครับหลายคนนะก็แบบโหเซ็งเป็ดเลยถอด KW ทิ้งเลยนะคุณอาจจะยังไม่ได้รับการติดตั้งที่ถูกต้อง และอาจจะไม่ได้รับการชั่งน้ำหนักที่ถูกต้องนะครับนี่เลยนี่ Intercom นะฮะชุดนี้ก็น่าจะแพงสุดแล้วเป็น wireless ด้วยนะครับตอนนี้น้ำหนักนะหน้าซ้ายอยู่ 305.50 นะครับหน้าขวา 308 นะครับหลังซ้ายขวา diff กันแค่ 2 กิโลนะครับด้านหน้าก็ diff กันประมาณ 2 กิโลครึ่ง น้ำหนักรวมตัวรถตอนนี้นะครับ 1,618 กิโลนะครับเลขนี้นี่ก็สุดแล้วนะสุดทางแล้วนะต้องบอกว่าเฮ้ยบางคนงง ก็ถ้ารถเราเนี่ยง่ายๆเลยน้ำหนักไม่เท่ากันมันก็เอียงถูกไหมเอียงใช่ไหมมันก็ทำให้เวลา transfer น้ำหนักมันก็อาจจะทำได้ไม่เท่ากัน ไม่ใช่ว่าข้างไหนข้างหนึ่งไม่ดีนะ แต่มันจะทำให้ไม่เท่ากัน พอไม่เท่ากันคุณก็ขับรถแล้วก็แบบมีอาการที่มันต่างกัน ในการที่จะขับจะเลี้ยวจะแซงจะนู่นจะนี่นะครับ น้ำหนักก็จะมีของรถเช่นกันถูกไหมเพราะว่าถ้าเกิดว่าสมมุติผมอธิบายอย่างนี้อ่ะคุณมาอยู่ตรงนี้ สมมุติว่ารถเนี่ยสูงไม่เท่ากันใช่ไหมด้านนี้สูงกว่าด้านนี้ใช่ไหมอย่างนี้ฝั่งไหนยุบเยอะกว่ากัน ฝั่งนี้ถูกป่ะขวาของจอใช่ไหมครับ ก็เนี่ยก็คือเลยเป็นเหตุผลทั้งหมด แล้วเอ้ยบอกเฮ้ยคุณรู้ลึกรู้จริงหรือเปล่า ก็ผมแชมป์ TSS Supercar GDC อุ้ยขิงไปไหมทีมผมทีมแชมป์นะฮะตัวนั้นเนี่ยคือเป็นตัวอ่านค่าใช่ไหมครับ ก็จะมาวางอยู่บนนี้ คุณเห็นนี่ไหมอันนี้คือเริ่มต้นจาก plate ก่อน เพราะเนื่องจากอะไร เนื่องจากว่าพื้นเรานะครับในแต่ละที่เนี่ยอาจจะมีความสูงที่ไม่เท่ากันใช่ไหมเราก็ต้องมาวางบนฐานนี้ก่อน ฐานเนี้ยพอตั้งเสร็จปุ๊บเราก็เอาเลเซอร์ยิงนี่คุณเห็นไหมนี่เป็นเลเซอร์นะนี่เป็นเลเซอร์นะเห็นไหม ให้ได้ระดับพอได้ระดับปุ๊บตัวนี้คือตัวตาชั่ง อุปกรณ์หมดนี้นี่แพงมากเลยนะ บอกเลยนะครับ แต่ว่ามันไม่ได้จบแค่ที่ความแพง คือมันต้องจบที่ว่าคุณใช้เป็นหรือเปล่า บางคนมีตาชั่งแต่ตั้งปรับไม่ถูกต้อง ก็ไร้ความหมายเหมือนที่มุซาชิโร่มุซาชิได้กล่าวไว้ว่า
ใครวะ
เฮ้ยคุณไม่รู้จักเหรอ
ไม่รู้จัก
มุซาชิอะ
เซียนเบ็ดเหรอ อ๋อนักดาบ
ดาบดิต่อยท่านมีดาบที่แสนคม แต่ถ้าท่านฟันไม่ถูกก็ไร้ความหมาย เช็ดสุดว่าสุดว่า คูอะไรวะ
โอตะคุมากเลย
เฮ้ยมึงแบบไม่รู้จักมูซาชิได้ไงวะโหโตมาได้ไงเนี่ย ไม่ได้เรื่องเลยใส่ไปแล้วนะครับ ก็เตรียมตั้งแล้วก็เดี๋ยวก็ออกไปทดสอบ แต่ว่าอย่างที่บอกถ้า 997 นะ เรามีสูตรแบบของเดิมอะเรียกว่าจดไว้ประมาณนึงแล้วแหละ เพราะว่าเราทำเยอะนะครับทำหลายคัน ก็เรียกว่ามีความชำนาญนะคันนี้เนี่ยต้องบอกอย่างนี้ ตอนแรกก็เป็นโช้คเดิมเปลี่ยนมาใส่โช้คอีกยี่ห้อหนึ่งนะครับ เหมือนรับของเพื่อนต่อมา ให้เราตั้งให้ก็ได้สุดประมาณหนึ่งก็เลยแบบตัดสินใจไปลองนั่ง KW มาก็อ่ะไปจบที่ KW นะครับ อันนี้ก็เป็นหนึ่งต้นทางของการเสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายนะครับ แต่ก็ไปว่าไม่ได้อาจจะค่อยๆ ชอบแบบลองไปทีละนิดทีละนิดก็ไม่มีปัญหาอ่ะมาถึงตรงนี้นะฮะก็เครื่องยนต์ของ R34 คันนั้นแหละที่กำลังรื้ออยู่นะครับเป็น the most 0ถึง100 ของเรา0ถึง100 นี่ไม่ใช่ความเร็วรถนะ ขั้นตอน จากศูนย์เลยจากศูนย์ไล่ไป100จนประกอบเสร็จครับ เกียร์ก็คืออันนี้นะ เดี๋ยวก็ส่งไปยิงไปนู่นไปนี่ให้เรียบร้อยนะครับ ถังน้ำมันก็เอาออกมา reservice ใหม่นะครับ ตรวจเช็คสภาพอะไรทั้งหมด คืออันนี้นี่แม่งเป็น job แบบยิ่งใหญ่นะครับ แล้วก็ขอบคุณที่พี่เขาไว้ใจนะครับ ให้เราทำให้นะครับ เราก็เหมือนแบบว่า เรียกว่าแอบดีใจตอนแรกว่าเฮ้ยเขาเลือกเราเขาก็ไปช้อปปิ้งมาหลายที่นะครับ แล้วเขาก็เลือกเรา เสร็จปุ๊บเขาแอบเผยตอนหลังนิดนึงว่าที่ผมเลือกกูดดี้เนี่ย ไม่ใช่เพราะอะไรหรอก เพราะว่าเห็นกูดดี้มีรถแบบอยู่คันนึง <laughs> เผื่อประกอบไม่เป็น จะได้เอาแบบมาดูก็แบบอ้าวพี่โหไม่ให้เกียรติผมเลย แต่พี่รู้ถูกต้องเลย ผมมีแบบอยู่ผมก็จะได้ตามได้ตามได้ แต่จริงๆไม่หรอก คือคันนี้คุณเคยได้ยินคำว่า one man one engine ไหม AMG เนี่ย one man one engine ก็คือ 1 คนประกอบเครื่องไปเลย 1 อันใช่ป่ะ แต่ว่าอันเนี้ยเนี่ยเป็น one man one car เลยเออคนเดียวเลย เพราะว่าเขาจะได้จำได้ว่าก่อนเขาไปเบรกเขาทำอะไรทิ้งไว้ ก่อนเขาจะกลับมาทำอะไรใหม่ เขาจะทำอะไรพรุ่งนี้เขาจะทำอะไรก็จะมีแบบโน้ตมีเตรียมไว้หมดว่าจะต้องทำอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวก็เหลือรถของน้าเน็กเนาะที่เข้ามานะครับ ยิงน้ำแข็งไปแล้วใช่ไหมก็เหลือล้างน้ำนิดหน่อยนะทั้งห้องเครื่องแล้วก็เรื่องของช่วงล่างแล้วเดี๋ยวเรามาดูว่ารถที่แบบอันนี้คือคันนี้คือใช้งานเลยนะ มันจะกลับมาดูแบบใหม่ได้ขนาดไหน เดี๋ยวไปชม มาดูรถน้าเน็กกันที่เมื่อวานส่งไปทำ dry ice แล้วก็ deep cleaning นะครับ แบบเวอร์ชั่นเต็มห้องเครื่องก่อนคุณมาดูห้องเครื่องก่อน โอ้โห ห้องเครื่อง ขอทาบหน้าอกทีนึง โอ้โห นี่งานแบบงานปั้นเลยนะต้องเรียกว่างานปั้นงานสร้างเลยนะครับ ปลั๊กทุกตัวนะฮะน็อตทุกหัวนะครับ คือออกมาได้ต้องเรียกว่าดูดีอะสวยเลยอะใช่ไหมนี่แบบกลับมาแบบกริบกริบเลยอะครับ อันนี้เดี๋ยวสั่งเปลี่ยน แล้วก็อันนู้นสั่งเปลี่ยน แต่ว่าห้องเครื่องนี่เห็นได้ชัดเจน อันนี้เนี่ยย้อนไปที่เรื่องของการตกแต่งให้สวยงามเขาเรียกตกแต่งหรือตกแต่ง
แต่ง
ตกหรือตบ
ตกแต่ง
ตกแต่งนะ อย่างที่เคยบอกครับ การดูแลรักษารถนะฮะก็ไม่ต่างอะไรกับผู้หญิงดูแลรักษาผิวพรรณนะผู้ชายก็ได้ผู้ชายก็รักษาผิวพรรณได้ผมก็เป็นคนรักษาผิวพรรณคนหนึ่งนะครับเรียกว่ามีการเติมหรือถ้าเป็นคนเนี่ยคือแต่งหน้าใช่ไหมแล้วก็ต้องมีการดูแลผิวจากภายในนะก็คือการทำเลเซอร์นู่นนี่นั่น อันนี้เหมือนการแบบว่าไปทำแบบเลเซอร์ทำ Ulthera นะทำ Thermage มานะคือ ให้ภายในมันออกมาดูดีก่อนนะครับ อันนี้คือสัจจะวัสดุเลยนะ ถ้าเรามองไปดีๆนะครับ จะเห็นเส้นสายของท่อยางนะครับ ที่ล้อมากับฝาพลาสติกสีดำ
อันนี้
นะฮะ
ขายบ้านหรือเปล่า
แล้วเลือกที่จะใช้สีฟ้าเพื่อเข้ามาเป็น contrast ในการตัดสีนะครับกับวัสดุสีดำนะฮะในส่วนของตัว Supercharger ตัวนี้ดีไซเนอร์ของเราเลือกใช้เป็นอลูมิเนียมที่เป็นสัจจะวัสดุ ไม่ลงสีมีความดึงความ raw ความดิบของนักออกแบบออกมานี่
ไอสัจจวัสดุเนี่ยแปลว่าอะไร
สัจจะวัสดุคือไม่แต่งสี
ไม่พูดว่าสีจริงไม่จะจบ
มันคือสัจจะวัสดุคือแบบอิฐเป็นอิฐเหล็กเป็นเหล็ก
แต่พูดงี้ก็จบ
เหล็กเป็นเหล็ก อันนี้พอมาปุ๊บนี่ตอนนี้สวยเลย แล้วก็เดี๋ยวบางผิวบางชิ้นเราก็ต้องมีการเติมนะ อันนี้เป็น part ของการตกแต่งแล้วก็คือเติมความเงา เติมความวับเข้าไปหน่อยนะครับ สิ่งที่นอกเหนือไปกว่านั้นนะในการยิงน้ำแข็งในห้องเครื่องถอดนะครับ <laughs> ถอดก็ในการล้างห้องเครื่อง ก็ไม่เป็นเรื่องของที่เราทำช่วงล่าง คือเป็นของที่บอกว่าไม่ชี้ให้ดูไม่เห็นนะ เพราะว่ามันอย่างที่บอกคือล้อมันกระบัง ซุ้มมันกระบังแถมอยู่เตี้ยต่ำด้วยนะครับ แต่ว่ามันเป็นความรู้สึกในนี้ไหน
หัวนม
เอ้ย <laughs> อะไร กูกำลังจะเล่นมุกนี้ <laughs> ทำไมมึงมาแย่งทำไมเนี่ย
ต้อง
ไม่มึงต้องแบบหัวใจแล้วก็บอกหัวนมแห่อย่างนี้ดิ
ไม่ต้องพี่ต้องแก้ให้ถูก
อ๋อเอาตรงนี้ไหนไหนไหน
โอ้โหหัวนมเหรอพี่
หัวใจแห่อย่างนี้โอเคสัตว์เอ้ยแม่งกูกำลังจะเป็นคนตบโดนชงซะนี่มาใส่เสร็จแล้วถอดให้ดูเลยว่าเราเนี่ยดูแลรักษานะครับ ช่วงล่าง ถึงขั้นไหน เริ่มจากการว่าจริงๆแล้วเราถอดล้อมาแล้วล้างด้านในด้วยนะแล้วก็ลำดับต่อไป ก็คือฉีดน้ำแข็งนะอัดเข้าไปในเรื่องของช่วงล่างก็จะเป็นพวกโช้คสปริงบูทยางนะฮะต่างๆนะครับถามว่าเฮ้ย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 อะไรวะเนี่ย308 K อุ้ยสุดยอดอุ้ยสวยจัด
เราเรียกมาดูรถอย่างนี้กันเลย
นี่ไม่ได้เห็นง่ายๆนะ328เรานึกว่ามันเป็น308 Ferrari 328 หรือว่า308วะเรานึกว่ารุ่น308นะเนี่ยแต่ทำไมทะเบียนเขาเป็น328น่าจะตรงรุ่นนะทะเบียนน่าจะตรงรุ่นอุ้ยสวยเนาะคลาสสิกมากนะครับผมตกใจเลยเมื่อกี้ไปต่อไม่เป็นอยู่ด้านหลังต้องวิ่งไปดูเลยอ่ะนะครับโอ้โหเป็นไงคุณมาดูสิดูเป็นไงก้านโช้คนะบูทยางตรงนี้ดูเป็นไงคาลิปเปอร์เบรกเป็นไงนี่ลงจาระบงจาระบีให้ใหม่นะครับอะไรที่ต้องใช้นะจาระบงจาระบีก็กันสนิมไปด้วยในตัวนะครับแล้วก็ดูสปริงไงโอ้โหไงเงียบ
นึกว่าเปลี่ยนใหม่
ใช่เปลี่ยนใหม่แล้วแหละ <laughs> นี่นะเน็กไม่ใช่คนธรรมดานะใส่
โดนหลอก
KW มาด้วย
โอ้
ใช้ได้นะเนี่ย แต่งรถเป็นนะครับก็อันนี้ยิงไปแล้วแต่ว่าต้องบอกตรงอันนี้มันมีสนิมนะขึ้นมาดูตรงนี้ก็ได้มันก็มีความเก่าแล้วถ้าจริงๆแล้วจะเอาลึกเลยเนี่ยต้องถอดออกมาแล้วไปยิงทรายแล้วก็ค่อยไอ้นี่ใหม่นะครับก็อันนี้เดี๋ยวให้เป็นข้อมูลไว้เผื่อนะอยากจะเก็บให้มันแบบเนี้ยบกว่านี้เราก็สามารถทำได้นะครับก็อันนี้แหละคือการ detail รักษาล้างรถให้แบบถึงแก่นพร้อมจอดพร้อมดองหลายคนแบบเอ้ยมันต้องล้างขนาดนี้เลยเหรอมันช่วยเรื่องอะไรนะมันช่วยเรื่องอะไรข้างล่างเนี่ยมันก็ เป็นอย่างนั้นอยู่แล้วเตรียมมาให้เจอฝุ่นเจอน้ำเจออะไรอยู่แล้วหรือเปล่าผมบอกว่าจริงๆแล้วใช่แต่กับประเทศไทยนะบอกตรงเลยคือฝุ่นเยอะชิบหายเลยนะครับก็เยอะกว่าหลายๆประเทศต้องใช้คำนี้แล้วกันเพราะว่าบ้านเราเนี่ยนะครับเป็นประเทศที่มีการก่อสร้างก็ไม่ได้ต้อง ดูแลรักษาอะไรผมเห็นสร้างถนนก็เจาะกันบึ้ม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 จะลาดยางจะเทปูนอะไรตรงไหนก็มันเลยฝุ่นเยอะนึกออกไหมอันนี้งานของรัฐบาลนะเพื่อประชาชนก็เป็นอย่างนี้นะครับเขาเรียกว่าระบบการดูแลรักษานะครับ เรื่องเกี่ยวกับ Health Department ของคนเนี่ยมันยังไม่ดีพอทำให้เรามี PM กันอยู่ถึงทุกวันนี้นะครับมันก็เลยฝุ่นเยอะกว่าหลายๆประเทศนะครับพอฝุ่นมันเยอะแล้วมันยังไงจริงๆไอ้ยางเหลืองตัวนี้มันเป็นตัวรูดฝุ่นอยู่แล้ว
ใช่
รูดไม่ให้ฝุ่นมันเข้าแต่มันเนี่ยมันก็เข้าไปได้อะเข้าใจป่ะตรงนี้ก็มีอีก
ก็ได้อยู่ดี
ก็ได้อีกคำว่าน้ำหยดลงหินทุกวันหินมันยังกร่อนฉันใดฉันนั้นนะครับฝุ่นเล็กๆน้อยๆจากเม็ดกรวดกลายเป็นเม็ดทรายเป็นเม็ดผงก็สามารถไหลลอดเข้าไปในทุกอนูของโช้คได้เช่นกันนะครับก็ล้างอย่างนี้ก็เรียกว่าช่วยเหลือให้มันทำความสะอาดให้มันรักษาให้มันอยู่นานมากยิ่งขึ้นต่อๆไปนะครับวันนี้นะก่อนจะจากกันไปนะครับก็ขอฝากนะฮะ S15 ไว้ในดวงใจของทุกคนด้วยนะครับ อันนี้เป็นโปรเจกต์ที่ต้องบอกว่าเราทำไปด้วยกันทำไปพร้อมกันนะครับกับพี่น้องที่ติดตาม YouTube กันมาตลอดนะฮะ สีผมเลือกเสร็จแล้วผมอยากให้ทุกคนช่วยกันเลือกล้อลายไหนดีนะส่งรูปกันเข้ามาในใต้คอมเมนต์คันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะแต่งตามใจแบบพี่น้อง YouTube เพื่อนเพื่อนฝูงกันเลยนะเพราะว่าเรียกว่าเหมือนเล่นไปด้วยกันช่วยกันโหวตนะครับล้อลายไหนดีเบาะยี่ห้ออะไรดีนะครับเบาะยี่ห้ออะไรดี ห้องเครื่องโทนสีอะไรดี ช่วยกันคอมเมนต์เข้ามาเดี๋ยวผมจะแต่งตามแบบตามใจทุกคนเลยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่ติดตามกันมาตลอด สวัสดีครับ